เอ้า แซ่บบ่น้อทางพุ่น
บ่แซ่บบ่กินดอก ได้เยอะได้เยอะ
พี่ เจ้าอยากขาวบ่
มึงว่ากูดำบ่ กูบ่ได้อยากขาวขนาดนี้
แม่นขาวแนวนั้น
ผู้สาวซื้อครีมมาให้กูใช้ชุดละ 5,800 พุ้น กูยังบ่ได้ใช้อยู่เลย ผิวกูนั้นผิวมีเอกลักษณ์ ผิวพ่อแม่ให้มา ผิวกรรมพันธุ์ กูบ่ได้อยากขาวดอกนี่ เบิ่งสีผิวกู ดำแล้วมันเป็นหยัง มึงบ่หยังบ่พอใจผู้ใดซื้อครีมมากู
สแต็กเหล้าขาวน้ำข่อยวะเนี่ย สแต็กวะเนี่ย สแต็ก
อยากขาว
ขาวนี่
มึงก็บอกว่าอยากเหล้า มึงก็บอกว่าอยากเหล้าขาว
เหล้าขาว
อยากเหล้า มึงก็ถามว่าอยากเหล้าขาวบ่พี่ อยากเหล้าขาวบ่พี่ ทำนี่ตัวมึงอยากขาว อยากขาว อยากขาว กูว่ามึงขายครีมบ่ มึงเป็นตัวแทนบ่ ฟรีออเดอร์บ่
ก็เว้าคร่าวๆ แล้ว
มึงเป็นตัวแทนบ่ มึงรีวิวบ่ มึงรีวิวบ่ มึงกระตุกบ่ มึงกระตุกบ่ มึงมีอาการบ่ มึงมีอาการ มึงมีอาการบ่ มึงมีอาการบ่ มึงกระตุกบ่ มึงเขย่าบ่
ได้สามบวกแล้วใจขึ้นเนาะ
ห่วย
โอ้
เอาวะ เอาน้ำมา ของแท้ตัวเนี่ย
โอ้ ใครเนี่ยวะ
มึงว่าหยังก่อน
ใครเนี่ย อิหยังบัดนี้
กูนี่ตัวเปิดหมู่บ้านเนี่ย มึงว่าเนี่ย มึงถ่ายเนี่ย ใครแน่อะไร บ่แม่น กูนี่แหละแน่
ใครแน่
ใครแน่อะไร
ใครแน่เนี่ย
ใครแน่อะไร
กูหมายถึงว่า กูกินอิ่มแล้ว ใครแน่ กูบอกเป็น
ใครแน่
แม่น กูว่าเป็นภาษาอีสาน
มึงก็บ่บอกว่าใครแน่เนาะ อิ่มแล้วใครแน่
แม่น
เออ ใครแน่
ใครแน่ กูออกสำเนียงไทยเป็นใครแน่
มึงก็เว้าไทยตัวมันเข้าใจผิดเด้
ใส่บ่
ใส่ได้แล้วค่ะ มันบ่อธิบายกูใส่อีหลีเด้
ก็สิใส่โพด
เอา กูใส่อีหลีเด้ เอา กูบ่ได้สนเด้
ก็สิใส่โพด
หรือมึงสิเอาอีกจักคนวะ
ห่วย
บ่เห็นนักเลงเลย ใส่โพด
มึงเอาวะ ฮะ
บ่ กูสิใส่ข้าวโพดนี่ เป็นอย่างนี้นักเลงกู
ใส่ข้าวโพด
เออ
ก็บอกว่าใส่ข้าวโพด ก็สิใส่โพด สิใส่โพด กูคิดว่ามึงกวนตีนกู
บักปอบนี่ก็บ่เว้าดีๆ
โอ้ มันห่าบ่เนี่ย